สถานะคู่รักคนดังสำหรับเรื่องราวที่เราจะพูดถึงกันในวันนี้ เป็นเรื่องราวสถานะของคู่รักคนดัง ที่ล่าสุดออกมายอมรับว่า ห่างกันแล้ว อีกทั้งปัจจุบันทั้งสองคนก็กำลังอยู่ในสถานะนี้อีกด้วย เรื่องราวรายละเอียดทั้งหมดจะเป็นอย่างไรนั้นไปรับชมพร้อมๆกันเลยค่ะ สำหรับเรื่องราวของคู่รักคนดังที่เราจะพูดถึงกันในวันนี้ ทางด้านของฝ่ายชายเป็นอีกหนึ่งนักร้องชื่อดังในประเทศไทย ที่ปัจจุบันมีคนติดตามและมีแฟนคลับเยอะมากๆ นอกจากจะมีชื่อเสียงเรื่องความหล่อเหลาของเขาแล้ว เรื่องความสามารถของชายคนนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่มีคนพูดถึงเยอะมากที่สุด และทางด้านฝ่ายชายก็คือหนุ่มเบิ้ลปทุมราชนั่นเองค่ะสำหรับหนุ่มเบิ้ลแท้จริงเขามีชื่อว่าอาทิตย์สมน้อย ปัจจุบันอายุ 26 ปี เขานั้นเป็นนักร้องเพลงลูกทุ่งชาวไทย สังกัดค่ายอาสยาม ปัจจุบันเป็นอีกหนึ่งนักร้องชายที่มีชื่อเสียงมากๆ สำหรับเรื่องราวทางด้านของความรักของเขานั้นแน่นอนเลยว่า หลายๆคนที่ติดตามเขาจะได้ทราบแล้วว่า ตัวเขามีรักที่ห่างไกลสุดๆ โดยเขามีแฟนสาวลูกครึ่งสวิตเซอร์แลนด์อย่างสาวแครี่ ที่เจอกันน้อยครั้งเพราะอยู่คนละประเทศ แต่บอกเลยว่าถึงแม้ตัวจะห่างกันแต่รักกันดีมาก ความสัมพันธ์ของทั้งคู่ตอนนี้โอเคมาก แม้แฟนสาวจะอยู่ต่างประเทศ เรียกได้ว่าเมื่อไหร่ที่ทั้งสองได้มาเจอกัน ก็มักมีภาพหวานๆ ออกมาให้แฟนๆ ได้เห็นตลอด เรียกได้ว่าหนุ่มเบิ้ลนั้นคลั่งรักแฟนสุดๆ เลยค่ะ